แต่คนนี้เรื่องของนักการเมืองก็ยังคงเป็นนักการเมือง เพราะว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะคะ ก็มีหลายคนเนี่ยตั้งปมประเด็นว่าเอ๊ะมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกเรื่องของจริยธรรมอะไรหรือไม่นะคะแต่ว่าด้านของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ออกมายืนยันบอกว่าไม่ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญปมจริยธรรม แต่ว่าต้องกำหนดขอบเขต แล้วก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะ เชื่อว่าจะไม่มีปัญหานะคะ ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะคุยกัน คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณจากพรรคเพื่อไทยนะคะ ได้พูดถึงกรณีเรื่องของการนัดพรรคร่วมรัฐบาลพูดคุยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมรายมาตราในสัปดาห์นี้นะคะ บอกว่าเนื่องจากพรรคเพื่อไทยมีการยื่นตัวร่างไปแล้ว แล้วก็จะมีการพูดคุยกันในการประชุมคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนก็คือพรุ่งนี้เพื่อแจ้งให้กับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆได้ทราบด้วยพอถามว่ากรณีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นเนี่ยเริ่มไม่เห็นด้วยเรื่องการแก้ไขมาตรฐานจริยธรรมเพราะเกรงว่าจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองและอาจถูกร้องตีความจะพูดคุยกันอย่างไรเพื่อที่จะได้ข้อสรุปคุณวิสุทธิ์บอกว่าจริยธรรมไม่ใช่ว่าเราจะให้ไม่มีเรายังให้มีอยู่แต่ต้องมีขอบเขตว่าประมาณไหนคนจะได้ระมัดระวังไม่ทำต่อเช่นกรณีของนายเศรษฐาอดีตนายกที่เสียงข้างมากเกินมาเพียงแค่หนึ่งเสียงก็พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วเราจึงเห็นว่าควรเพิ่มในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านี้ได้หรือไม่ย้ำว่าเรื่องจริยธรรมยังต้องมีอยู่นอกจากนี้ยังต้องมาดูในส่วนของเรื่องลหุโทษว่าจะต้องเป็นอย่างไรอย่างเช่นหากไปขับรถชนตายมาก็ต้องมาดูว่าขาดจริยธรรมหรือไม่หากได้มีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะถามว่าหากมีการพูดคุยในวิปรัฐบาลและมั่นใจไหมว่าจะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาคุณวิสุทธิ์บอกอย่างนี้บอกว่าเราต้องคุยกันก่อนเพราะเราเป็นรัฐบาลพรรคร่วมเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจร่วมกันค่ะ